สาธุการ กราบก้ม ประนมกร พระพุทธ บน บันดล ศรี พระธรรมล้ำเลิศรส พจน์วจี พระสงฆ์มี มงคล รัตน ตรัย กราบบูชา เทพเทวา เทพารักษ์ ผู้ปกปัก เมืองพันนา พาผ่อง ใส แม่นาที ธรณี รวมดวงใจ ปูตาไทย ปก ป้องให้ กายร่ม เย็น แม่นางคำ เจ้าหอ ลูกขอไหว้ แม่โพสพ ดุจโพชัย ให้พ้น เข็ญ บุญคุณข้าว จากพื้นนา ฟ้าลำเค็ญ จึงเกิดเป็น ธัญญาน ได้ทาน กา น ณ สถานบ้านพันนา ปราสาทขอม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ห้อมล้อม รวมสุขสันต์ องค์ที่ 7 พระเจ้าชัยวรมัน ศตวรรษที่ 18 นั้น โบราณกาล ศิลาแลงแห่งปราสาท ศาสนา ตระหง่านตา นามอโรคยาสาร ได้ชื่อว่า เป็นสถานพยาบาล ตามตำนานบันทึกไว้ ให้ชื่นชม ประเพณีบุญข้าวจี่ที่ใหญ่ยักษ์ อนุรักษ์ปราสาทขอม ข้าเหมาะสม วัฒนธรรม ทอผ้าคราม งามเกลียวกลม ชนนิยมเยี่ยมพรรณนา ปราสาท นางอุบลรัตน์ ล่าชา ประพันธ์
10 นิ้วยกใส่เกล้า บอกกล่าวพระบรม องค์พระปราสาทขอม ให้มาหนุนคูณค้ำ ยามผู้ข้ารำฟ้อน ให้อ่อนซ้อนอย่าผิดพลาด อนุญาตข้าน้อย จำได้อย่าให้หลง ใจประสงค์ของบ้าน ฮีตโบราณได้สืบต่อ ขอผู้ข้าได้ค้ำ วัฒนธรรมถ้วนได้ส่งเสริม เติมบุญให้ รำถวายคือเพิ่นว่า สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหญ่น้อย สู้ข้าน้อยผู้แสดงแน่ถอ ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกกีตาชาตินะคะ ท่านสุภรักษ์ไพบูลย์นะคะ ที่ท่านได้ร่วมรำบวงสรวงในวันนี้ แล้วก็ ศิลปินดอกฟ้า เพชรภูพานนะคะ แล้วก็ท่านทองภูมินะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ก็มีส่งยิ้มด้วย เพราะว่าเรามีถ่ายรูปทางแล้วก็มี นักข่าวมาทำข่าววันนี้ด้วยนะคะ ส่งยิ้มด้วยนะคะ ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
บ้านพันนาก่อตั้งขึ้นในสมัยปีพุทธศักราชใดนั้น ไม่ปรากฏชัดแจ้ง ในยุคต่อมาพะวอพะตาได้อพยพมาจากเมืองไชยปองกองบากประเทศลาว ท่านมีทหารเอกคือท้าวผ้าขาวและท้าวพรานา ท้าวผ้าขาวเดินทางไปทางด้านทิศตะวันออก ส่วนท้าวพรานาเดินทางไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ได้ตั้งบ้านเมืองอยู่ที่โนนกรวดน้ำ แต่เห็นว่าบริเวณนี้ไม่เหมาะสม เพราะมีน้ำล้อมรอบ จึงได้อพยพมาอยู่ที่โนนหนองหมากป้อง อยู่ทางทิศตะวันตก แต่ก็เห็นว่าไม่เหมาะสม จึงอพยพอีกครั้ง มาอยู่ใกล้กับลำห้วยน้ำคำ บริเวณศาลเจ้าแม่นางคำ เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีป่าไม้ มีน้ำเป็นทำเลที่เหมาะ
ไปเล่นนครพันนากับน้องบ่ บ่ให้พี่ไปง้อสามล้อจักรยานน้องสิจูง เอาอ้ายพาไปเที่ยวชม ดอกแด้พี่ชา เอ๋ย น้องสิเตย เอาเจ้าไปไว้ถ้าฮ่วมสองกะจังลกา เว้าฮ้องว่าสองเฮาสมกันเด้ สมกันเด้อ้ายเอ๋ย โอ้ย ฝนตกไหม ใบไม้โป่งหน่อยๆ มดแดงน้อยไข่เต็มฮัง ชาวพันนาแต่ครั้งโบราณกาลก่อนเก่า หลังเอาข้าวขึ้นเล้า พากันเริ่มก่อบุญ จั่งหาทางจัดงานขึ้น ชื่อว่างานบุญข้าวจี่ ประเพณีจี่ข้าว เจ้าหัวถ่าจั่วน้อยทอง งานบุญจี่ข้าว ชาวพันนายังสานต่อ ตั้งเป็นบุญจี่ข้าว เดือน 3 ขึ้นคู่ปี ซะแล้วพี่น้องเอ๋ย จำได้บ่ ย้านแต่หลงคำเว้า และย้านแต่สาวผู้คอยเกิดละเมออยู่ผู้เดียว โอ้ยเด้อน้อ โอ้ย โอ้ย น้อ ละนา เสียงแคนแตรแล่นต่อย ฟังเสียงต่อยแล่นแตร มาม่วนคักแท้นอใจ อ่อนซ้อนเด้แม่นอ่อนซ้อนหลาย เสียงแคนผู้ใดฟังมาสนใจอยู่บ่อนวีวอน อ่อนซ้อนเด้ มาม่วนเอาหาย ฟังแล้วคิดฮอดอ้าย คนที่ไกลจากจร เสียงแคนแตรแล่นต่อย ฟังเสียงต่อยแล่นแตร ดังแว่วมาอยู่วันวอน สะกิดใจคนให้ฮ่ำฮอน ฟังแต่เสียงแคนอ่อน บอกว่าคิดฮอดนาง ใจเคยตั้งอย่าลืมทางเด้อพี่ ใจเคยตั้งอย่าลืมทางเด้อพี่ คนก็อยู่ทางนี้ น้องอยู่ทางนี้ คอยอ้ายเข้ามา อ้ายบอกว่าสิมาพบมาเจอ แต่ก็ยังรอเธอดังคำใช้เว้า เสียงแคนเจ้ามาห้าวคักเอานี้ เสียงแคนเจ้ามาห้าวคักเอานี้ คือดังอ้ายจังสี ที่เธอได้แต่กี้ละมีอ้ายอยู่นำ เสียงแคนเจ้าบอกว่าฮักตามสาย ฟังแต่ลมส่งไปละหาคนทางนั้น เสียงหวานๆ พอผ่านสายลมมาหอนวอน เป็นตาอ่อนซ้อนละเมื่อได้ฟังยามใด คือจั่งมนต์มาตำต้อง คอยสะกิดหัวใจ ที่คิดฮอดอ้าย คนที่ไกลบ้านเฮา ฟังเสียงแคนเจ้า ลงต่อยแล่นแตร มื้อใดน้อมาแวะคืนกลับมาส่งข่าว จากใจคนคอยคอยอ้ายกลับมาบ้านเฮา ให้อ้ายคืนมาฟังแคนน้อยต่อยแล่นแตร ต่อยสู่แล่นแตร ฟังเสียงแตรสู่แล่นแตร จริงใจแท้ว่ามันแปรเปลี่ยนไป จริงใจแท้ว่ามันแปรเปลี่ยนไป ใจยังรอแต่อ้าย ใจยังรอแต่อ้ายละมองแต กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ ค่ะ นั่นก็จบไปอย่างสวยงามนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านศิลปินดอกฟ้า เพชรภูพานเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านได้ให้เกียรติให้มาร่วมพิธีบวงสรวงของเราในวันนี้ ในโอกาสนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ นางงามนะคะ ช่วยเดินรวมตัวกันเพื่อถ่ายรูปหมู่